ใบงานข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจากรูปดาว5แฉกที่ประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว5รูป และรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า1รูปเนี่ย A บวก B มีค่าเท่ากับกี่องศา มุม A มุม B บวกกันจะมีค่าเท่าไหร่ สังเกตนะคะ อันเนี้ยรูปดาวก็คือ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด5มุมก็คือรูปห้าเหลี่ยมนะลูก รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมก่อนสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีอยู่3ชนิดนะคะ อันแรกเลยคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่คุณครูสร้างไว้ให้หนูดูเนี่ย หน้าจั่วคือนี่จะมีด้าน2ด้านนี้เท่ากัน นี่คือลักษณะของหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านเท่าชื่อเขาบอกตามชื่อเลยลูก คือด้านทั้ง3ด้านเท่ากันทุกด้าน อันนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ กับอีกอันนึงก็คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า หมายถึงว่าอะไร หมายถึงทั้ง3ด้านเนี่ยไม่เท่ากันเลย คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เรามารู้คุณสมบัติเขาก่อน สามเหลี่ยมมีอยู่3ชนิดลูก มีหน้าจั่วนะคะ มีด้านเท่าแล้วก็ด้านไม่เท่า และสิ่งสำคัญเลยก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มุมภายในเนี่ยเขาเรียกว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันจะต้องได้เท่ากับ180องศา จำไว้นะลูก ทีนี้เข้ามาสู่โจทย์ ตัวนี้เป็นรูปดาวนะคะ เขาให้เราเนี่ยหา มุม B แล้วก็มุมเนี้ยที่ไม่รู้ แล้วก็มุม A จะได้ว่าลูก จะได้ เริ่มที่มุม B ก่อน หนูสังเกตไหมว่าเวลาเนี่ยในรูปเนี้ยมันคือห้าเหลี่ยม ถ้าห้าเหลี่ยมเนี่ยเวลาที่เราแบ่งออกมา มันจะแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ นี่ อันนี้คือ1รูปสีเขียวๆ มองเห็นใช่ไหม ต่อมา รูปที่2เห็นไหมถ้าครูระบายสีตรงนี้ นะคะ และแบ่งได้อีกก็คือ ทั้งหมดกี่รูปลูก สามเหลี่ยมกี่รูป สีเขียวเนี่ย สีเหลืองแล้วก็สีชมพูกี่รูป3รูปถูกไหม ซึ่ง3รูปเนี่ยอย่าลืมว่า มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะต้องเท่ากับ180ถูกไหม ฉะนั้นก็คือ180คูณ3เพราะมันมีทั้งหมด3รูปค่ะ3 0ได้0 8 3 24ใส่4ทด2นะคะ3 1เป็น3บวกอีก2เป็น5ฉะนั้นรวมกันได้เท่าไหร่ลูก540เด็กๆก็เอา540ตั้งหารด้วยอะไรหารด้วย5ค่ะเพราะมันเป็นรูปห้าเหลี่ยมเพื่อที่จะมาหารแต่ละมุมเข้าใจไหมคะ ไหนลองตั้งหารก็คือ540หารเลขธรรมดาเลยลูกหาร5นะคะ5 1เป็น5ลบกันเหลือ0ดึง4ลงมาไม่มีใส่0เติม 1 0 5อะไรลูก5 8 40ฉะนั้นมุม B จะมีค่าเท่าไหร่ลูก108องศาเห็นไหมเราได้แล้วมุม B เท่ากับ108องศา ทีนี้พอจะหามุม x ก็จะได้ว่า อย่าลืมว่ามุมภายในรวมกันเนี่ยจะต้องได้เท่ากับ180ถูกไหมก็เอา180ตั้งลบด้วย108นะคะเนี่ยเพื่อเราจะหามุม x เพราะผลรวมมันเท่ากับ180ถูกไหมเอา180ลบ108ก็จะได้เท่ากับ72ค่ะ72องศาก็จะได้แล้วว่ามุม x มีขนาดเท่ากับ72องศา โอเคไหมคะทีนี้ แก้โจทย์ต่อเรามาดูก็จะได้อะไร พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะจะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ180ลบกับ108เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ72ต่อไป เราจะเริ่มหามุม A ถูกไหมลูกมุม A ก็คือผลรวมต้องได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก180องศาค่ะลบกับอะไรลูก72แต่อย่าลืมว่ามันต้องมี2มุมถูกไหมฉะนั้นก็คือ2คูณกับ2มุมก็คือ72เอาไปตั้ง72คูณ2 2 2เป็น4 7 2 14คือเท่าไหร่ลูก 144ก็เอาอะไรเอา180เนี่ยไปลบกับ144ก็จะเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ36องศาค่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมเราได้ละมุม
144
A เท่ากับ36ถูกไหมเขาต้องการหามุม A บวกกับมุม B ลูกก็จะได้ว่าอะไรมุม A เท่ากับ36องศา บวกกับเท่าไหร่ลูก108องศาผลรวมของ2มุมนี้ก็จะได้เท่ากับ144องศาอย่าลืมไปทวนนะลูกข้อนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ